อมันโง่ ครอบครัวเราจนมีแต่หนี้สิน คนเราเมื่อเกิดมาเปรียบเสมือนน้ำใสที่บรรจุอยู่ในแก้วนั่นเอง ช่วงที่เราจะเริ่มเจริญเติบโตอยู่ในครอบครัว เราก็จะได้คำพูดดีๆจากพ่อแม่ของเรา เช่น แม่รักลูก พ่อรักลูก หนูเป็นเด็กน่ารักจังเลย หนูหน้าตาจิ้มลิ้ม ก็จะมีแต่คำพูดที่ดีๆ ใส่ไปให้เรา ซึ่งเด็กจึงเก็บข้อมูลที่ใสบริสุทธิ์เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก พอเขาเริ่มโตขึ้น พ่อแม่เริ่มจะใช้คำพูดที่ผิดๆกับลูกของเขา เช่น ทำไมดื้ออย่างนี้ ทำไมไม่ยอมทำการบ้าน คุณครูอาจจะดุด่าว่าเขาช่วงที่อยู่โรงเรียน เด็กก็เริ่มเก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลลบลงในจิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็ว มันจึงเริ่มมีขยะทางจิตเพิ่มมากขึ้น จากน้ำที่ใสๆ จากแก้วที่ใสๆ ก็เริ่มจะมีความสกปรก เช่นคำพูดที่ว่า เธอทำไม่ได้หรอก เธอมันโง่ครอบครัวเราจนมีแต่หนี้สิน และรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ครอบครัวประสบ เช่น มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการแย่งชิง หรือเป็นหนี้เป็นสิน เขาก็เก็บภาพเข้าอยู่ในจิตใต้สำนึก จึงมีขยะในจิตเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่คิดว่าการคิดบวก พูดบวก ทำบวก เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วก็เหมือนเติมน้ำใสๆลงไปในจิตใต้สำนึกหรือในคลังสมองของเรานั่นเอง แน่นอนที่สุดน้ำจะค่อยๆใสขึ้นมา อันนี้เป็นไปได้จะค่อยปรับสภาพใส แต่อย่าลืมว่าขยะในจิตที่มันอย่างลากลึกมากตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสะสมมากมายเป็นกระหินหรือตะกอนหนักๆเนี่ย มันไม่สามารถออกได้แค่เพียงคิดบวก พูดบวก ทำบวกเท่านั้นมันต้องมีขบวนการเข้าไปสื่อสารตรงกับจิตใต้สำนึก หาปมในจิตขยะในใจ แล้วนำมันออกทีละอย่าง ละอย่าง ละอย่าง และเก็บเฉพาะสิ่งที่ดีๆไว้ ให้อยู่ในจิตใต้สำนึกเท่านั้น
ถ้าเราไปแก้เรื่องลบล้างลืมนะมันจะเกิดผลในช่วงเวลาเราทำอะไรไปสักพักหนึ่งเนี่ยไอ้ข้อมูลเก่าๆมันจะกลับขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จแบบ 100% นั่นเองเรื่องการทำธุรกิจเราอาจจะพูดบวกคิดบวกทำบวกแต่ในปมเก่าๆเราในอดีตเราเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องราวของคุณพ่อคุณแม่เป็นหนี้สินหรือมีล้มละลายหรือมีภาพทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเกิดขึ้นเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยแม้จะมีผลลัพธ์ที่ดีในระดับหนึ่งก็ตามแต่สักพักหนึ่งนะไอเหตุการณ์ในอดีตที่เขาเคยจดจำเมื่อสมัยเด็กๆเนี่ยมันจะกลับขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในการทำธุรกิจมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จแบบ 100% ถ้าคุณได้เข้ามาฝึกอบรมทั้งออนไลน์และออฟไลน์กับอาจารย์นะครับคุณจะรู้ขบวนการของการหาปมในจิตขยะในจิตปมในใจของคุณแล้วนำมันออกมา ทิ้งทีละเรื่องเรื่องละเรื่อง ซึ่งจะส่งผลให้กับการดำเนินชีวิตเราในทุกเรื่องประสบความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะความรักการเงินเวลาสุขภาพและความสำเร็จ อันนี้ได้ผลลัพธ์แน่นอนจริงๆ คุณจะเสียเวลาและแลกกับการเรียนรู้ และคุณเปลี่ยนแปลงของคุณตลอดชีวิตเนี่ยคุณเลือกและแลกกับมันไหม คุณสามารถ inbox ติดต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานของอาจารย์ได้เลยครับ มีทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์สออฟไลน์นะครับ ลบล้างลืมกับการลงโปรแกรมบวกของตัวคุณเองครับ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตคอร์สนี้เหมาะสมกับคุณแน่นอนครับ